พายุเข้าเมื่อคืนนะคะบนดูบนเหลือบนรอดเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงย่าเปียกไหม
ฝนมาทางโน้นมาก็นอนทางนี้นอนได้อยู่
เปียกไหม
ฝนแรงมากเมื่อคืนนี้ ฟ้าลงไฟดับ
เป็นไงนอนแล้วยุงกัดไหมไปเลยนี่
ไฟดับ กินหญ้าทั้งคืน
ย่ายังอยู่เนาะ
หญ้ายังอยู่ยังยืนกินหญ้าอยู่เลยแม่
โอ้
แต่บุญรอดมานอนตรงนี้ไม่เปียก
ไม่ อ่ะตรงนี้ไม่เปียกไหม
ตรงนี้ไม่เปียกแต่ฝั่งนู้น
ดูแห้งเลย
ตรงนี้มันแห้งแต่ว่าตรงนั้นมันเปียก
แห้ง
ฝนมันมาทางนู้นผะ
โอ้ย่ายังเหลือเยอะอยู่หายห่วงหายห่วง
หญ้ายังเยอะเยอะยังกินได้อยู่ทั้งคืน
เพราะว่าเมื่อวานไปเกี่ยวเต็มรถเลยไง
หญ้ายังกิน วันนี้ก็ไปเกี่ยวอีก
เออเอา
วันนี้ก็ไปอีกเด้อ
แป๊บเดียวเองเต็มคัน ไม่เต็มคันไม่กลับบอกดาด้าอยู่
มันเยอะใช่ไหม
<laughs>
เยอะ
เอาไหนๆก็เกี่ยวแล้วก็ต้องเกี่ยวให้เต็มคันเนี่ย
เออ
เออ
เพราะว่าเมื่อคืนไฟมันเข้าทางนี้มันก็เลยอันนี้นะฝนมันผ่ามาไฟมันก็เลยดับ อ้าวลูกกบลูกเขียดโอ้
ยายังอยู่
จิ้มจิ้ม
ดีที่มียาให้เขากิน ตอนเช้าก่อน เดี๋ยวไปเกี่ยวยา
วันนี้ไม่รู้ว่าจะเอาออกได้ไหมฝนมันมาอีกแล้ว
โอ้ น่าดูท่าทางไปแล้วน่าจะไม่เอาออกหรอก เพราะว่า มันจะตกแล้วเนี่ยหนึ่ง
มันมาอีกแล้ว
ใช่เดี๋ยวเขาไม่สบายเนาะเขาเพิ่งผสมพันธุ์ไป เราดูแลเขานี่แหละไม่เป็นไรหรอกเราไปเกี่ยวให้เขา นี่ถึงเอาแต่น้ำมาใส่ว่าน้ำจะเต็มกัน
ไงหมดไหม
ไม่หมด แต่วันนี้ก็จะไปเกี่ยวให้อีก
เห็ด ไปเกี่ยวหญ้าบอก
วันนี้ไปเกี่ยวหญ้าอีก
ไม่อัน
เดี๋ยวให้กินหมดก่อน
ทำไมมันมีอะไรกับตะกร้าอยู่ตรงไหน
ไม่ เราก็ต้องไปเกี่ยวสำรองมาไว้เด้ดาด้า
โอ้กาบหน่อไม้เอามาเท่ามัน
เราก็ต้องไปเกี่ยวสำรองมาไว้เรา รอบนั้นเราก็มีเยอะอยู่
อ่ะ เห็นบอกมันมีเหือบาทมีเหือจับเฮิงเชื่อหรือเชื่อได้
ซื้อมาใหม่ป่ะยะอ๋ออันเก่า
เก้าเราเจอข้างใน แต่มัน
เราเกี่ยวมาเราก็ไม่ต้องเอามาใส่ตรงนี้
เมื่อคืนเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนอะไรเนาะ
มันเป็นอะไร
เราเกี่ยวมาแล้วเอามาเก็บไว้ เพราะวันนี้
แกะ
ดาทางไม่น่าเอาออกจากคอกเลย
แกะไม่เอา ไม่เอาวันนี้
เพราะฝนจะมาแล้วเดี๋ยวเขาไม่สบาย
ไม่เอาใช่ไหม
ฝนจะมาแล้วฝนจะหยุด
เมื่อฝนจะมา
ไม่เอาฝนจะหยุดว่าไม่แต่ว่าอันฝนนะมันสร้างคือมันสร้างป่าสร้างหน้า เหมือนมันสั่งอะไรนะป้าดาสมัยก่อนก็จะบอกว่ามันไม่ให้
เพราะว่าเขาผสมพันธุ์ด้วย เขาจะได้พักผ่อน
มันบอกไม่เอาไม่เอา
เออ
ฉันไม่อยากได้
อ่ะกระดิ่งกระเดิงอะไรก็ไม่ใส่
ย่า ย่ามันกินไม่หมด วันนี้น่าจะกินได้อีกอยู่นะ
กินได้อีก โอ้ยมันตกลง
กินลืมแล้วมันตก กิน
โอ้ยบุฟเฟ่
กิน กิน กิน
บุฟเฟ่
<laughs> บุฟเฟ่ เลี้ยงดี
เลี้ยงดีขนาด
เออก้อนเกลือก็นั่นอยู่ไกลๆด้วย
กลัวเลย ไม่ต้องกลัว
ก้อนเกลือเนี่ยเห็นไหม
มันก็ค่อยๆกัดกินไปทีละน้อย
เนี่ยเช้าเช้านะ FC
มันค่อยๆกัดทีเล็กทีน้อย
วันนี้เกี๊ยวเหนียวซับ
กัดกินปลายมันไปก่อน กัดกินปลายกินปลายมันไปก่อน
โอ้โอ้ประดัง อ่ะลูกมันเนาะมันหนู เก่าให้ โอ้
<laughs>
จะเก่าเธอเป็นมา
เอาเป็นไงลุ้นลุ้นลุ้นจะใส่ได้ไหม อันแน่พอได้ยินเสียงปุ๊บถอยเลย รู้อีก
ให้ประดาเก่าให้แล้วประดาคอยสอดลงไปประดา
เออเออเอา
ไม่ได้ไปหั่นไปนี่มันอาจจะได้ยินเสียง
เออเอา บอกภารกิจนี้ป้าดาจะทำสำเร็จหรือไม่ ดาด้าจะทำสำเร็จไหม
เก่าเก่าเก่าเฮอมัน
มาลูกมาเกา
เอาพร้อมเอาพร้อม
เกาเกาเกา
เพราะว่าประดามีหัวเขารู้วิธี
เอาเก้า เออเอา
เกาให้เกาให้เกา
รู้วิธีว่าทำยังไง
เออเอา
ลูก
เอาเอาเอา เอาเอาเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระดิ่งทองให้นะอย่าใส่กระดิ่งทอง
อย่าใส่ก่อนใส่ก่อน
อืม
ใส่กระดิ่งทองให้
เร็ว ใส่กระดิ่งทองแหมดูทำหัวดูทำหัว
อืม อืมกระดิ่งเงิน
ดูสู้กับป้าดาดูสู้ดูสู้
ใส่กระดิ่งทองให้นะ
เร็วใส่กระดิ่งเร
ใส่กระดิ่งท็องให้จะได้
ว สวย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 
สวยๆไง
เออ
ไง
จะได้
เออเอานั่น <laughs> รู้
ยะ
อีก เกือบได้แล้วเมื่อกี้เกือบลุ้นเกือบได้แล้ว
อืม เมื่อกี้นี่เกิดมันก็เฮยเซอร์มันก็อันนั้นอยู่นะมันเฮอเก่าเฮอนะเก่า
เออ เออเอาเกาเกาเกา
เกา เกาเกาเกา
กระดาษนะก็เคยเลี้ยงวัวนะ
อืม
FC วัวที่บ้านแกเยอะมาก
เกา
บุญรอดนะได้ใส่แล้วนั่งเฉยเลย เอ๊ะวันนี้บุญรอดไม่มากินยาอยู่เลยวันนี้
ให้นะ ใส่กระดิ่งให้นะ
เออ
เออนะเออเออเออเอา
ใส่กระดิ่งทองให้สวยๆ
เออ
ใส่ทองคำให้
เดี๋ยว เดี๋ยวยาอย่าเพิ่งเดิน
อันนี้มันอันนี้คืออันนี้มันอันนั้นเชื่อ
ยาเกายาเกายาเกาเร็วยาเกา
เชื่อเชื่อเชื่อ
เอ้ยสำเร็จ
ใส่กระดิ่งทองคำให้นะ
โอ้ยสำเร็จแล้วสำเร็จ
จะได้สวยๆไง
นั่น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 
อย่าดื้อสิ
เออ
อืมได้แล้ว
เอาได้แล้วเย
ดื้อ้นะใส่สวยๆเห็นไหมทองคำมัน
ดีใจด้วย เออ้ใส่แล้วจะได้สวยไง
สวยแท ไปไหนก็จะได้กระดิ่งติ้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 งไง
ติ้ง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  ไม่เราจะได้รู้ว่าหนีไปไหน
เออ
แค่หนูรออยู่นี่แหละ
ใช่แล้วอยู่นี่แหละไม่ให้ไปไหนหรอก
หาที่ไหนไม่ได้แล้วเหมือนนี้นะ
เออเอาได้ใส่แล้วสวยงามเลย ภารกิจสำเร็จ เย
สำเร็จแล้ว
้
ได้ ติ้งติ้งแล้ว เพราะว่าอันนั้นมันใส่ไม่ได้มันสั้นเนาะ
เออ
มันสั้นคอนงอยมันเนี่ยมันต้องใส่อันนี้แหละ
เออมันจะติดคอเขาเนาะ โอ้สวยเลย เออ
อืม
ใส่แล้วสวยเลยเนี่ย
นะได้เครื่องประดับแล้วนั่น
เครื่องประดับ
เครื่องประดับ
จะใส่แล้วแม่ลูก
สวยแล้ว
เออ
ดูเมื่อคืนฟ้าร้อง
เออ
เขาจะดีน
ฟ้าร้องเสียงดังมากเลยนะ
เออเสียงดังมากเลย
อืม
ฝนสั่งนา ฝนสั่งนา สั่ง ปะขอปะกัง
อืมโอ้อันนี้น่าจะเป็นพุทราหรือเปล่านี่
พุทรา
ต้นพุทรา
พุทราโบราณแต่เก่าแต่กี้
พุทรานะเนี่ย ดูแปลงข้าวด้วยเตรียมด้วยค่ะ
ป่าอักฟ้าสั่งนาแล้วเมื่อคืนว่าจะไม่ตกอีกแล้วเด้อ
ว่าหญ้าเขาหมดไหมไม่หมดเพราะมันเยอะจริงๆ อืม หญ้า
อันนี้ก็พอดีเลยหญ้านี้ก็จะออกแล้วหญ้าที่หว่านไว้ อันนี้ก็เป็นหญ้าโรซี่ที่ป้าซื้อมานะคะ
เพาะหญ้าไว้หน้าแล้ง
ก็เลยอันนี้ก็จะออกแล้วนี่
ไว้หน้าแล้งไว้ให้เขากิน เดี๋ยวเราจะรอลุ้นว่ามันจะออกแบบไหนเนาะ
ดีเลยเนาะย่า
อันดีเลยยัง
ไม่ต้องรดน้ำเลยนะฝนตก
ฝนตกเลย
ว่าฝนว่าฝนว่าจะลดตอนเช้านี่แหละ
ฝนตกหนักเลย
พอดีฝนมาให้ซะโอ
แล้วหญ้า
้ย
เพาะหญ้าแล้วนะ
ฝนตกพอดีเลย
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ ย่าซี่กกอกด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ
ไหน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  ไหนยังไง
ค่ะก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะอย่างน้อยก็อยู่ด้วยกัน5
มันยังไง
นาทีขึ้นนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณ
หญ้า
สวัสดีค่ะ
แล้วหญ้า